ปลานิล มีถิ่นกำเนิดเดิมอยู่ที่แม่น้ำไนล์ ทวีปแอฟริกา ถูกนำเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรก โดยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่น ทรงจัดส่งเข้ามาทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จำนวน ห้าสิบ ตัว ซึ่งได้โปรดเกล้าให้ทดลองเลี้ยงปลานิลในบ่อน้ำภายในสวนจิตรลดา เป็นหนึ่งในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ต่อมาจึงได้พระราชทานชื่อว่าปลานิล ปลานิลมีรูปร่างคล้ายปลาหมอเทศ ต่างกันที่ปลานิลมีลายสีดำสลับขาวกันไป บริเวณครีบหลัง ครีบหาง และลำตัวมีสีเขียวปนน้ำตาล มีลักษณะนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี สามารถอาศัยได้ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อย ปลานิลยังมีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง เช่น กินอาหารได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไรน้ำ ตะไคร่น้ำ ตัวอ่อนของแมลง และสัตว์เล็กๆ ตลอดจนพืชผักชนิดต่างๆ รวมถึงแพร่พันธุ์ง่าย และมีรสชาติดี ปลานิลมีโอเมก้าสามสูง ไม่แพ้ปลาทะเลหลายชนิด จึงช่วยเพิ่มการทำงานของระบบประสาทและสมอง ป้องกันโรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ มีปริมาณโซเดียมต่ำ จึงเหมาะแก่การนำไปทำเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วย โรคไต เบาหวาน และความดัน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งโปรตีนที่สูง และราคาถูกกว่าสัตว์ชนิดอื่น ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย และยังมีปริมาณไขมันที่น้อยมาก ใครที่อยากกินคลีน เพื่อลดน้ำหนักหรือเพื่อสุขภาพ สามารถบริโภคปลานิลได้ แถมยังมีปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำอีกด้วย ปลานิลนิยมเลี้ยงทั้งบ่อดินและกระชัง สิ่งที่แตกต่างคือการเลี้ยงในกระชังแม่น้ำโขง จะมีการไหลผ่านของน้ำค่อนข้างแรง ปลานิลจึงเปรียบเสมือนได้ออกกำลังกายตลอดเวลา เนื้อปลาจึงแน่น ไม่มีกลิ่นโคลน เนื้อสีขาวนวล และมีความหวานของเนื้อตามธรรมชาติ ปัจจุบันปลานิลถือเป็นปลาเศรษฐกิจของประเทศไทย ปัจจุบันมีการผลิตปลานิลไม่น้อยกว่า สองแสนสองหมื่น ตันต่อปี สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี
วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา